สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gift to Win อีกครั้งนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้คิดว่าคุณคงจะเป็นสมาชิกกับทาง Gift เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอตัวแรกที่คุณจะได้รับชมกันก่อน เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการทำงานของ Gift to Win และโมเดลของระบบ จี ทู ไฟว์ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเริ่มกันที่ความฝันของทุกคนกันก่อน แน่นอนว่าเราทุกคนแหละครับ ก็คงจะมีสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะเป็น ถูกไหมครับ ที่มันเป็นความฝันของเรา ไม่งั้นเราคงไม่ขยันไปทำงานทุกวันกันหรอกครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าธุรกิจนี้สามารถให้ Passive Income กับเราได้ คือการหยุดทำงาน แต่ก็ยังคงมีรายได้ และเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันครับสำหรับธุรกิจเครือข่ายนั้น ผมก็เป็นคนหนึ่งครับ ที่แค่รู้จักมัน แต่ไม่รู้จริงมาก่อน เวลาเราทำธุรกิจพวกนี้เนี่ย เราก็จะมองว่ามันไม่ work ถ้ามันทำได้จริงๆ คนคงรวยกันไปทั้งประเทศแล้ว จนวันหนึ่งครับ ผมได้มีโอกาสฟังมันอย่างเปิดใจจริงๆ ทำให้ผมรู้ว่าธุรกิจเครือข่าย มันเป็นธุรกิจที่พิเศษมากๆ มันเป็นนวัตกรรมทางการตลาดเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าลงทุนต่ำ จนทำให้คนที่ไม่มีทุนอย่างผมเนี่ย สามารถทำได้ และไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยครับ สามารถขยายสาขาได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ธุรกิจนี้นะครับ มันเป็นการรวมเอาข้อดีของธุรกิจประเภท Affiliate Program อะครับ ก็คือรายได้เนี่ย เกิดจากการแนะนำ ทำให้เราไม่ต้องผลิตสินค้าเอง ไม่ต้องขายของ และก็ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน และก็รวมเข้ากับธุรกิจประเภทแฟรนไชส์ที่มันมีระบบในการขยายสาขาที่ดี ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตได้แบบไม่มีขีดจำกัดจริงๆ ด้วยข้อดีแบบนี้ ทำให้เราแทบจะปิดโอกาสในการเจ๊งไปได้เลยครับ ส่วนรายได้ของนักธุรกิจเครือข่ายนั้น หลายคนก็สงสัยว่ามันมาจากไหน ปกติรายได้จากธุรกิจเนี่ย จะต้องมาจากการขายสินค้า หรือการให้บริการบางสิ่งบางอย่าง ถูกไหมครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายนะครับ รายได้เนี่ย เกิดจากการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ จากเคยซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ หรือเคยซื้อตามห้าง เราก็เปลี่ยนมาซื้อที่ในธุรกิจเครือข่าย แล้วเราก็แนะนำคนอื่นให้เข้ามาซื้อสินค้าเหมือนกับเรา รายได้ที่มันเคยเป็นของคนบางกลุ่มเนี่ย เช่นเจ้าของห้าง หรือไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกค้าส่ง เป็นของคนไม่กี่คน กลับถูกกระจายไปยังผู้บริโภคอย่างพวกเรา ทำให้หลายต่อหลายคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายนั้น สามารถที่จะมีรายได้แบบก้าวกระโดดได้อย่างมั่นคงนั่นเอง แม้ว่าเดือนแรกๆของเขาจะมีรายได้อันน้อยนิดก็ตาม แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีความเสี่ยงที่จะต้องขาดทุน หรือว่าเป็นหนี้ก้อนใหญ่นะครับ ทำให้เราสามารถใช้ลูกฮึด ลูกอึดได้ เขาถึงได้บอกว่า ในธุรกิจเครือข่ายมันไม่มีล้มเหลว มีแต่ล้มเลิก ถ้าเราอดทนรอคอยความสำเร็จได้ ยอมลำบากช่วงแรกหน่อย เราก็จะสามารถสบายตอนหลังได้ครับ เหมือนกับการสร้างตึกที่สูงระฟ้า มันอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน ก่อนที่คุณจะเห็นมันโผล่ขึ้นเหนือพื้นดิน แต่ครั้งหนึ่งเมื่อมันโผล่ขึ้นจากดินแล้ว มันจะสูงขึ้นหนึ่งชั้นต่อหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวครับ มันจะเติบโตเร็วมาก ดังนั้นหากคุณอยู่ในธุรกิจเป็นเวลานาน แล้วยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น ก็อย่าเพิ่งท้อถอยหรือล้มเลิกนะครับ คุณกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับธุรกิจของคุณอยู่ ถ้าคุณเลิกไปซะก่อน มันก็จะเหมือนกับนักขุดทองที่ใช้เวลานานนับเดือน แต่กลับล้มเลิกไปตอนที่สายแร่ทองคำอยู่ต่ำกว่าเขาเพียงแค่หกนิ้วเท่านั้น เอาละครับ หลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับข้อดีของธุรกิจเครือข่ายกันครับ ข้อดีอันดับหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายเลยก็คือ พลังทวีคูณครับ หรือที่เรามักเรียกกันเท่ๆว่า leverage ความลับของคนรวยก็คือเรื่องเหล่านี้แหละครับ พวกเขาใช้คันผ่อนแรงนี้อยู่ตลอดเวลา เราเคยสังเกตไหมครับว่า คนทำงานเดียวกัน แต่กลับรวยไม่เท่ากัน เพราะว่าคนที่เขารวยกว่า เขามีพลังทวีคูณที่มากกว่ายังไงล่ะครับ ตัวอย่างนะครับ ร้านขายของชำเปิดมาหลายสิบปี ก็ไม่รวยขึ้นกว่าเดิม แต่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เปิดร้านขายของชำมา ยี่สิบ กว่าปี มียอดขายมากกว่า สามแสนล้านบาทต่อปี เพราะเขามีการขยายเครือข่ายมากกว่า แปดพัน สาขา ตรงนี้แหละครับ มันคือการสร้างพลังทวีคูณ อีกสักตัวอย่างนะครับ ถ้าผมทำงานธนาคาร สมมุติว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมต้องทำกำไรให้กับธนาคารประมาณ สองร้อย บาท เจ้าของธนาคารเนี่ยยุติธรรมสุดๆเลย แบ่งครึ่งหนึ่งกับพนักงานนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาท แปลว่าผมกับเจ้าของเนี่ยได้เงินชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเท่ากัน ถ้าผมทำงานวันละแปดชั่วโมง ได้ค่าแรงตามเวลาก็คือ แปดคูณร้อยเท่ากับ แปดร้อย บาทต่อวัน หนึ่งเดือนนะครับ ทำงาน ยี่สิบหก วัน ก็คือหยุด สี่ วันต่อหนึ่งเดือน จะทำให้ผมมีรายได้ ยี่สิบหกคูณแปดร้อย จะเท่ากับ สองหมื่นแปดร้อย บาทต่อเดือน แต่เจ้าของธนาคารนะครับ เขามีพนักงานอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน คูณด้วย แปด ชั่วโมงต่อคนเข้าไปจะเท่ากับว่า เจ้าของธนาคารเนี่ยจะได้เวลางานคือ สองแสน ชั่วโมงต่อวัน สมมุติว่ารายได้ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมง เหมือนกับผมเมื่อกี้เลยนะครับ แต่เจ้าของธนาคารจะมีรายได้ สองแสน คูณด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาทต่อวัน เห็นไหมครับว่าถ้าเราทำงานคนเดียววันละ แปด ชั่วโมง โดยไม่มีพลังทวีคูณแบบนี้ แล้วต้องใช้เวลาถึง สองแสน ชั่วโมงหารด้วย แปด นะครับ เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน วัน ก็คือประมาณ หกสิบแปด ปีนั่นเองครับ เราถึงจะสามารถทำงาน สองแสน ชั่วโมง แบบเจ้าของธนาคารทำวันเดียวได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเจ้าของเขารวยกว่าเรา แต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับ อย่าลืมจุดนี้ เพราะถ้าเกิดรายได้ของเขาเนี่ยน้อยกว่าค่าแรงพนักงาน สองหมื่นห้าพัน คน เขาก็เจ๊งได้เหมือนกัน แต่ธุรกิจเครือข่ายเปิดโอกาสให้เราสร้างพลังทวีคูณได้ โดยไม่มีความเสี่ยงแบบนี้ เพราะเราไม่ต้องจ่ายค่าจ้างใคร แถมยังให้เราขยันสามารถแซงคนที่มาก่อนได้ด้วย นี่คือธุรกิจแห่งอนาคตเลยนะครับ ที่คนธรรมดาอย่างเราๆไม่ควรพลาดเลยทีเดียว อีกอย่างนะครับ ด้วยพลังทวีคูณแบบนี้ทำให้ธุรกิจเครือข่ายสามารถสร้างรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดได้ จากการลงทุนที่ต่ำมากทีเดียว โดยปกตินะครับ ถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ การที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้น เราก็ต้องมีการเพิ่มทุน ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนในเรื่องของการเพิ่มปริมาณสินค้า เพิ่มปริมาณสาขา ต้องลงทุนเพิ่มตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้าน แต่ในธุรกิจเครือข่าย เราลงทุนแค่เดือนละพันกว่าบาท ทุกๆเดือน แต่เราสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการ เพียงแค่เราเพิ่มจำนวนเครือข่ายของเราเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ถ้าวันนี้เรามีตัวเราคนเดียวเนี่ยทำงานคนเดียว เราอาจจะมีเวลาเพียงแค่วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่วันนี้ถ้าเกิดเรามีเครือข่ายสัก หนึ่งพัน คน ภายใต้องค์กรของเรา ใน หนึ่ง นาทีของเรานั้น มันจะไม่ได้มีค่าแค่ หนึ่ง นาทีแล้ว แต่มันจะมีค่าถึง หนึ่งพัน นาทีเลยทีเดียว นี่คือความมหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่าย ในเรื่องของความไร้ขีดจำกัดของมัน ผมคิดว่าคุณคงจะเห็นตัวเลขทวีคูณของธุรกิจเครือข่ายกันไปแล้วใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คนรวยเขามองเห็น แต่คนทั่วไปกลับไม่มีสิทธิ์ได้เข้าถึง แต่ธุรกิจเครือข่าย คนทั่วไปจะได้รับสิทธินั้นในทันที ในการเข้าถึงพลังทวีคูณแบบนั้น ในแบบที่คนรวยเขามีกัน เขาถึงได้บอกนะครับว่าคนรวยเนี่ยไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยทำงานเพื่อสะสมเครือข่าย เครือข่ายที่จะสร้างเงินให้กับเขาไปตลอดชีวิต วันนี้ครับ ในเรื่องราวของธุรกิจเครือข่าย มีหลายๆท่านมักจะถามกันเข้ามาว่า อยากรู้วิธีการมากๆเลย ว่าเขาต้องทำยังไง ถึงจะประสบความสำเร็จ วิธีการนะครับ เราก็เรียกว่า how แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกหลายๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ใหม่ๆก็คือ คุณจำเป็นต้องรู้เรื่องเรื่องหนึ่งก่อนวิธีการครับ คือคุณจำเป็นต้องรู้ why ครับ หรือเหตุผลที่คุณเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เพราะอะไร เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก่อนเลยก็คือ why I join ของคุณนั่นแหละครับ คุณต้องถามตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณฟังธุรกิจเครือข่ายแล้ว คุณชอบตรงไหนบ้าง และคุณตัดสินใจยังไง คุณถึงเข้ามาทำธุรกิจนี้ เหตุผลนี้นะครับ จะเป็นเหตุผลที่สำคัญมากว่า คุณสมควรที่จะใช้ระบบหรือไม่ วันนี้คุณต้องถามตัวเองว่า คุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน จากธุรกิจเครือข่าย มีหลายคนครับ เพียงต้องการแค่เงินหลักพัน เป็นรายได้เสริม เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับ เขาก็จะเพียงแค่โปรโมทไปเรื่อยๆ ว่างตอนไหนก็ทำ ไม่ว่างก็ไม่ทำ เพราะมองว่าเป็นรายได้เสริมยังไงล่ะครับ แบบนี้จำเป็นต้องใช้ระบบไหมครับ จำเป็นต้องเรียนรู้เข้าอบรมไหมครับ ก็อาจจะไม่จำเป็น เพราะการว่างๆค่อยทำ และต้องการรายได้แค่หลักพันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบก็ได้ หรืออีกกลุ่มนะครับ เขาต้องการรายได้หลักแสน แต่เป็นหลักแสนที่เรียกว่า Active Income เจ้าตัวอาจจะไม่ทราบนะครับว่า หากเขาทำธุรกิจแบบไม่มีระบบ เขาเน้นขยันคนเดียว เน้นมี downline เยอะๆ เก่งคนเดียว ทีมงานของเขามีอะไรให้ช่วยเนี่ย เขาก็ช่วยหมด ทำให้หมดทุกอย่างเลย พูดง่ายๆนะครับว่าทุกคนในองค์กรของเขาทำอะไรกันไม่เป็นเลย แต่ก็มีตัวเขาเองนะครับ ที่ขยันในการทำงาน และเขาก็บอกทีมงานว่า ถ้ามีอะไร มีคำถามหรือมีผู้สนใจที่เขาอยากจะคุยด้วย เดี๋ยวเราคุยให้เต็มที่เลย เดี๋ยวเราช่วยปิดการสมัครให้ ถ้ามี downline เข้ามาเดี๋ยวเราจะสอนให้ ไม่ต้องลำบากไปทำเรื่องพวกนั้นหรอก เดี๋ยวเราทำให้หมดเลย พวกคุณเอาเวลาไปโปรโมทหาคนให้ได้เยอะๆดีกว่า คนกลุ่มนี้นะครับ ผลงานของเขาจะดีมากในช่วงแรก พอสักพักนะครับ องค์กรเขาจะโตได้ในระดับหนึ่ง สุดท้ายพอเขาหยุดวิ่ง หยุดทำงาน รายได้เขาก็จะตก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แบบเนี้ยจะเป็นรายได้หลักแสนที่เรียกว่า Active Income และก็มีอีกแบบนะครับ พอเราไปฟังธุรกิจเครือข่าย เขาก็จะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็น Passive Income คำว่า Passive Income เนี่ย ความหมายของมันก็คือ หยุดทำแล้วก็ยังคงมีรายได้ หลายคนก็รู้สึกว่า ดีเนอะ วันหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องมีเวลาแน่ๆเลย ถ้าเขาประสบความสำเร็จ เพราะหยุดทำเขาก็ยังคงมีรายได้ แต่ในธุรกิจเครือข่ายไม่เสมอไปนะครับ ว่าทุกคนจะมี Passive Income ถ้าเขาไม่รู้จักคำว่าระบบ เพราะฉะนั้น Gift to Win จึงมีระบบสอนงานที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และมีรายได้แบบ Passive Income ด้วยระบบที่มีชื่อว่า จี ทู ไฟว์ และที่สำคัญนะครับ ระบบนี้ยังถูกออกแบบมาเพื่อใช้สร้างองค์กรเครือข่ายขนาดใหญ่ ให้เติบโตในระยะยาวได้จริงๆครับ แต่ก็มักจะมีคนถามผมว่า ทุกคนหรือเปล่าที่ใช้ระบบ จี ทู ไฟว์ แล้วจะประสบความสำเร็จ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกคน แต่เป็นทุกคนที่ตั้งใจนะครับ พร้อมจะรับเงื่อนไขความสำเร็จ ทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนครับ เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะว่ามันคือระบบที่สามารถเรียนรู้ เลียนแบบ และก็สามารถทำซ้ำได้ ยกตัวอย่างเช่น เค เอฟ ซี เซเว่น อีเลฟเว่น McDonald's ทุกคนที่เขาตั้งใจ รับเงื่อนไขความสำเร็จได้ เขาซื้อระบบพวกนี้ไป เขาก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ระบบ จี ทู ไฟว์ ก็เหมือนกันครับ คนที่ตั้งใจเรียนรู้ เลียนแบบ แล้วก็ทำซ้ำ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ดังนั้นเพียงแค่คุณเข้ามาเรียนรู้ เลียนแบบ แล้วก็ทำซ้ำ รับเงื่อนไขความสำเร็จได้ คุณก็สามารถขยายเครือข่ายให้เติบโตได้เช่นกันครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าระบบ จี ทู ไฟว์ คืออะไร ในการสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่นั้น จะประกอบไปด้วยระบบ สาม ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือ ระบบพาเพื่อนใหม่เข้าสู่ธุรกิจ ซึ่งก็คือ G ตัวแรกครับ เราย่อมาจาก Gift to Win คือตัวระบบเว็บไซต์ที่เรากำลังใช้งานกันอยู่นี่แหละครับ ที่จะมีเครื่องมือและก็สื่อต่างๆ ไว้ให้กับคุณได้นำไปใช้ เพื่อพาเพื่อนใหม่เข้าสู่ธุรกิจ สอง นะครับ ระบบสอนงานพื้นฐานสำหรับเพื่อนใหม่ ก็คือระบบเรามี ห้า สอง ตัว ห้า ตัวแรกย่อมาจาก Five Start จะเป็นขั้นตอนการเริ่มต้นธุรกิจสำหรับเพื่อนใหม่ สามารถเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องจริงๆ สุดท้าย สาม นะครับ ระบบพัฒนาต้นแบบความสำเร็จเป็น ห้า ตัวที่ สอง ย่อมาจาก Five Core เป็นกิจวัตรของผู้นำที่ทำซ้ำทุกๆเดือน เพื่อให้ธุรกิจมีความมั่นคงครับ ทางทีมงาน Gift to Win นะครับ จะมีหน้าที่สร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพให้กับทุกท่าน ส่วนตัวคุณเองนั้นต้องมีระเบียบในการทำตามขั้นตอน เพื่อให้ระบบนี้มีประสิทธิภาพสูงสุด มาถึงตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกๆท่านได้เริ่มต้นตามระบบ จี ทู ไฟว์ ของเรา ด้วยการทำตาม Five Start ก่อน Start ที่ หนึ่ง ก็คือ การศึกษาวิดีโอ Welcome Online Training Course ก็คือวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่ขณะนี้นั่นเองครับ โดยในวิดีโอ Welcome ชุดนี้นะครับ จะบอกคุณถึงความมหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่าย รวมถึงขั้นตอนการเริ่มต้นธุรกิจแบบ Five Start และแน่นอนครับ เมื่อคุณศึกษาวิดีโอชุดนี้จบ วิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นเครื่องมือของคุณเช่นกัน ที่จะใช้เมื่อคุณมีเพื่อนใหม่เข้ามาในธุรกิจ ให้เขานะครับ ได้เริ่มต้นเหมือนกันกับคุณ ในสตาร์ทที่ สอง ก็คือ เมื่อคุณศึกษาธุรกิจอย่างดีแล้ว ให้คุณตัดสินใจที่จะจริงจังกับธุรกิจนี้ ด้วยการเข้าร่วมแฟรนไชส์ New Life Project โดยธุรกิจนี้นะครับ เป็นธุรกิจที่ง่ายมากๆ หากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ให้คุณตัดสินใจนะครับ ที่จะเข้าร่วมแฟรนไชส์ New Life Project ในทันทีครับ หลังจากที่คุณตัดสินใจเข้าร่วมโครงการแล้ว คุณก็จะได้ทำการเขียนเป้าเล่าเรื่องครับ เพื่อบอกเรื่องราวของคุณเอง ให้กับเพื่อนๆใน Gift to Win ได้อ่าน รวมถึงแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนของคุณ ให้กับที่ปรึกษาของคุณได้ทราบด้วย ขั้นตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว มันเหมือนเป็นการรับน้องครับ โดยคุณจะเข้าไปแนะนำตัวเอง แนะนำที่ปรึกษาของคุณ และเล่าเรื่องราวว่าคุณมาเจอเราได้ยังไง อะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจนี้ ไปจนถึงเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้กับเรา ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในสตาร์ทที่ สาม ก็คือ การพบที่ปรึกษาเพื่อก้าวไปเป็น Business Owner ในธุรกิจนี้ครับ เมื่อคุณสมัครเข้ามา คุณจะมีที่ปรึกษาในกลุ่มของคุณ ขอให้คุณติดต่อไปยังที่ปรึกษาของคุณ เพื่อรับการสอนงาน รวมไปถึงทำความรู้จักกับทีมงาน และก็ผู้นำในกลุ่มของคุณด้วย โดยเราจะเรียนรู้และสอนงานผ่านเครื่องมือออนไลน์นะครับ เช่นโปรแกรม Skype หลังจากนั้นให้คุณถามที่ปรึกษาของคุณว่า มีรอบประชุมวันไหนบ้าง และเริ่มจัดเวลาเข้ารอบประชุมให้ได้ ผมอยากให้ใช้คำว่าจัดเวลานะครับ แทนที่จะใช้คำว่าว่างๆค่อยเข้าประชุม การที่คุณเข้ามาในธุรกิจนี้ คุณต้องเห็นถึงความคุ้มค่าของธุรกิจ เพราะมันสามารถที่จะให้เงินหลักแสน หลักล้านกับคุณได้ เพราะฉะนั้นนะครับ คือไม่ใช่ว่างๆค่อยเข้า แต่ต้องจัดเวลาเข้าประชุม และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ เมื่อคุณทำ Five Start ครบ สาม ข้อของระบบ จี ทู ไฟว์ แล้ว เราจะเรียกคุณว่าเป็น บี โอ คือย่อมาจาก Business Owner ครับ คำว่า Business Owner หมายความว่า คุณได้เริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆแล้ว และคุณก็พร้อมที่จะนำโอกาสทางธุรกิจนี้ ไปมอบให้กับผู้คนที่เขาสนใจ ที่กำลังรอคุณอยู่ จากนั้นในสตาร์ทที่สี่ก็คือ ค้นหา บี โอ ติดตัวให้ครบสองคนให้ได้ คุณอาจจะมีผู้สนใจสมัครธุรกิจกับคุณเนี่ยหลายคนเลย แต่ถ้าเขาไม่ทำตามขั้นตอน Five Star แสดงว่าเขานั้นยังไม่ได้ใช้ระบบ จี ทู ไฟว์ ให้คุณนะครับ ค้นหาคนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งคุณเจอคนเหมือนกับคุณที่ทำสตาร์ทหนึ่ง สอง สาม ครบสองคน ก็เป็นอันว่าคุณได้ทำสตาร์ทที่สี่ผ่านแล้วนะครับ ในสตาร์ทที่ห้าก็คือ ตั้งเป้าหมายเป็น Five Core คุณต้องก้าวสู่การเป็นต้นแบบความสำเร็จให้กับทีมงานของคุณให้ได้ ขอให้คุณสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเป็น Five Core กับที่ปรึกษาของคุณต่อไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากศึกษาระบบการทำงานของ Gift to Win และโมเดลของระบบ จี ทู ไฟว์ กันไปแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณต้องตระหนักไว้เสมอว่า นี่คือธุรกิจของคุณ มันไม่ใช่ธุรกิจของ upline หรือของใครทั้งนั้นนะครับ เป็นธุรกิจที่คุณต้องดูแลเอง ทำเอง ประสบความสำเร็จเอง ไม่มีใครสามารถการันตีความสำเร็จของคุณได้ นอกจากตัวคุณเองครับ ถ้าคุณสามารถแบ่งเวลามาสร้างธุรกิจได้ ค่อยๆเติบโต คุณอาจจะไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันในการทำธุรกิจนี้นะครับ แต่คุณแบ่งเวลาสักวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน เพื่อสร้างช่องทางรายได้ที่จะสร้างชีวิตในอนาคตให้กับคุณครับ ผมว่ามันก็เป็นการยอมเหนื่อยที่คุ้มค่าทีเดียว ส่วนตัวผมเองไม่ได้กลัวความลำบากนะครับ ถ้าเราจะต้องลำบากสัก สามถึงห้า ปี อันนี้ผมไม่กลัวครับ แต่ผมกลัวที่ต้องลำบากไปตลอดชีวิต ลำบากไม่กลัวครับ กลัวจนมากกว่า หลังจากนี้นะครับ คุณจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากระบบของเรา ขอให้คุณตั้งใจ และคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ จงอย่าลืมนะครับว่าวันนี้คุณเป็นยังไง พรุ่งนี้คุณก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณไม่เปลี่ยน มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับ คุณคิดว่าชีวิตในปัจจุบัน คือสิ่งที่คุณควรจะได้รับแล้วเหรอครับ หรือมันควรจะดีกว่านี้ แล้วคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วหรือยัง สำหรับผมนะครับ กิฟฟารีนเป็นทางเลือกที่วิเศษสุดที่ผมเคยเจอมา ผมจึงเลือกเปลี่ยนชีวิตณปัจจุบันของผม ด้วยหนทางของ Gift to Win ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ